สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Bird Story วันนี้ช่องของเราจะพาทุกคนมาฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติกัน ใครจะไปคิดว่าเรื่องราวขนมขบเคี้ยวที่เราคุ้นเคยรสชาติแบบไทยๆอย่างขนมเล จะกลายเป็นที่พูดถึงในวงกว้างของต่างประเทศ ล่าสุดได้มีเว็บไซต์ชื่อดังอย่าง Reddit ได้มีชาวต่างชาติรายหนึ่งได้ออกมาโพสต์ขนมมันฝรั่งทอดกรอบเลรสเมี่ยงคำ โดยเขาได้บอกว่า ฉันสาบานว่าถ้าขนมเลรสเมี่ยงคำนี้ถูกขึ้นวางขายในประเทศตะวันตกจะต้องขายดีเป็นแน่ และจากที่โพสต์ดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไปก็ได้มีชาวต่างชาติเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของพวกเขาที่พูดถึงขนมทอดกรอบเลของไทยกันเลย ว่าจะมีความคิดเห็นว่าอย่างไรกันบ้าง มาเริ่มกันที่ความคิดเห็นของชาวต่างชาติท่านแรกกันเลยได้กล่าวว่า ฉันเคยลองกินมันครั้งหนึ่งเมื่อไปเที่ยวประเทศไทย รสสัมผัสลิ้นดีมาก มันกรอบๆเค็มๆนิดหน่อย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่ามันฝรั่งทอดกรอบนี้ไม่ได้มีแค่รสนี้รสเดียวนะ แต่ยังมีหลายรสให้พวกคุณได้ลิ้มลอง ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าขนมเลของไทยมีหลากหลายรสชาติ มีทั้งแบบคลาสสิก เช่นรส original โนริสาหร่าย บาร์บีคิว sour cream หัวหอม และรสชาติที่ทำขึ้นพิเศษเพื่อคนไทย เช่นรสต้มยำกุ้ง เมี่ยงคำ ลาบ ปูผัดผงกะหรี่ และแกงเขียวหวาน ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าลักษณะเด่นของเลไทยคือรสชาติยอดนิยมตลอดกาล และมีการออกรสชาติใหม่ๆอยู่เสมอ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่านี่คือการสร้างสรรค์รสชาติที่เน้นความเป็นไทยโดยเฉพาะ เช่นรสต้มยำกุ้ง รสชาติแรกในกลุ่มเลไทยเทส ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าจริงๆมันฝรั่งทอดกรอบในประเทศไทยก็มีหลากหลายยี่ห้อ แต่เลเขาออกรสชาติใหม่มาเรื่อยๆ คนกินก็เลยลองรสใหม่ไปเรื่อย ยี่ห้ออื่นๆมีแต่รสเดิมๆนานๆเข้าก็เบื่อ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าการตลาดล้วนๆ มีหลากหลายรสชาติ มีถุงเล็กถุงใหญ่ราคาย่อมเยา ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าบรรจุภัณฑ์ของเลชนะใจเอเจนซี่ทั่วโลก หลายประเทศออเดอร์ไปวางขายบนห้างเป็นจำนวนมาก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าขนมเลฉันกินแค่รสคลาสสิกแผ่นหยัก อันนี้ดีจริง เค็มมันกำลังพอดี แกล้มเบียร์อร่อย รสใหม่ๆออกมาไม่ค่อยถูกจริตเลย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าเลรสต้มยำกุ้งเป็นมันฝรั่งทอดกรอบที่มีรสชาติจัดจ้าน เผ็ด เปรี้ยว แซ่บ และมีกลิ่นหอมของสมุนไพรต้มยำและมันกุ้ง ใครที่มีโอกาสได้ไปประเทศไทย คุณห้ามพลาดสิ่งนี้เด็ดขาด ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าใช่ มันมีความเป็นกุ้งที่ชัดเจน และมีกลิ่นหอมของเครื่องต้มยำตั้งแต่เปิดซอง มีรสชาติเผ็ด เปรี้ยว และแซ่บสไตล์ต้มยำหม้อไฟที่เข้มข้นถึงเครื่องต้มยำ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าเลไทยกลายเป็นของฝากที่ชาวต่างชาติหลายคนมักจะซื้อกลับประเทศมาด้วยเสมอ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าหลายคนบอกว่าเลรสชาติต่างๆในประเทศไทยมีความอร่อยและกรอบเป็นพิเศษ แต่ในตอนนั้นฉันยังไม่เชื่อ จนกระทั่งได้ลองด้วยตัวเอง ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่ารสชาติมันเข้มข้นมาก และมันก็กำลังกลายเป็นไวรัล ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่านี่มันคือรสชาติที่เฉพาะ แผ่นของมันก็ใหญ่กรอบรสชาติดี ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฉันคิดว่ารสสาหร่ายอร่อยสุด เป็นรสชาติคลาสสิกของเล และเป็นหนึ่งในรสชาติที่ขายดีที่สุดตลอดกาลของเล ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่านี่มันคือเลรสโปรดของฉันเลย และอีกรสโปรดก็คือเลรสกะเพรา ความคิดเห็นท่านต่อมาก็ได้เข้ามาตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า ฉันเพิ่งซื้อเลรสกะเพรากลับไปฝากเพื่อนๆที่ออสเตรเลีย ทุกคนต่างประทับใจ เพราะว่ามันอร่อยมาก ฉันเองก็ชอบมันด้วยเช่นกัน และความคิดเห็นท่านสุดท้ายของคลิปนี้ก็ได้กล่าวว่า ฉันซื้อสิ่งนี้จากตลาดเอเชียตั้งแต่ก่อนที่จะไปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ครั้งแรกฉันตื่นเต้นมากที่ได้เห็น เป็นยังไงกันบ้างคะกับความคิดเห็นของชาวต่างชาติที่ได้เห็นขนมเลของไทยมีรสชาติใหม่ๆออกมา ต่างชาติที่เคยลองต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าอร่อย ชอบที่ประเทศไทยมีรสชาติแบบไทยๆให้เลือกเยอะ ใครที่ยังไม่เคยลองก็ไปหาซื้อมาลองกินดูได้ ที่ร้านค้าใกล้บ้านหรือเซเว่นอีเลฟเว่นหรือ ซี เจ มอ มีให้เลือกหลากหลายรส แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ